เฮ้ยกูขอใช้ ulti ตรงนี้เลยได้ป่ะรีแปดสิบเอง
อย่างนี้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียวเสียว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
เราต้องขู่ด้วยเสียง
เอ้ยกดพลาดไปแล้วพวกมึงอะ
พับพับพับมันก็วิ่งสิ อยู่ทำไม
นี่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  มั่นใจกัน
คนพิษ
โอ้โห ยิบกูโหดมากอะ ขู่ใหญ่เลยเนี่ยฟอฟอฟอเลยมึง
ขู่ว่างได้ปะ ไอ้เหี้ย
นั่นแน่กูว่าแล้ว
หยุดไม่ทันหยุดไม่ทัน
ขู่เยอะ
ไม่เป็นไรแปดสิบวิ
โชว์ฮาวจัดเนี่ย
นี่ขำ ข
ไอ้ซัด
ำ
เลยเลิกคุยเลย
โกดโกติไม่ได้มันก็ต้องไม่ได้เลย
เดี๋ยวช่วยแม่ง
งงเปล่า ulti พี่แอร์ผิดทางไม่งั้นก็ตายหมดแล้ว
ขี้โม้ เนี่ยโดนกูเต็มๆยังไม่ตายเลยเนี่ยเกือบตาย
โดนก็แย่แล้วแทน
โดนหัวเลือดหวบไปเลย
ulti ไม่โดน
โดนเนี่ยโดนโดน
ไม่โดน
โดนจะเถียงแอร์
อยู่
เจเจนอย่างงอนกูนะ
ดิจิตอลดิจิตอลโอ้ยเหี้ยลบไม่ทัน
บายบายอด
เย็ด
ลืมไปไม่มีรูจอกขวดทำไมวะ ลืมไปละลืมไปละ ไปมาดิไหนอีร้านเน็ตอะมาดิ มาดิ
ท้าไอ้สัตว์ท้า
แหมตัวเองอยู่ปากนะอยู่เดินอยู่บ่อน้ำไอ้เหี้ย
สามก้า
ท้าไอ้สัตว์ท้าตกหัว
ไอแอร์ยุ่งว่ะ
เออโทษ
ทีม
เฮ้ยมันมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็พลาดอีกเดี๋ยวก็พลาดอีกพวกมึงอะ
พอละพอละ
นั่นไงนั่นไง
ทำไมชอบรังแกคนไม่น้อยวะ
แล้วมึงออกไปทำไมอะครับ
หายแล้ว
ยุ่งอะไรอะครับ
วนวนวน
เฮ้ยไปไหนอย่ายุ่งกับเขา
กลับกลับกลับ
ใช้มาใช้มา
นี่สไลด์สไลด์ไปแล้ว
เฮ้ยตกใจ
เอาสไลด์เราเดินแล้วไม่อยู่แล้ว
ไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้
เฮ้ยเออยังไม่สุดเลยว่ะ
เมื่อกี้ ไปดิเดี๋ยวกูรอ
นี่ยังไม่สุดอีกเนี่ย
กูคงได้
เย็นเย็น
เหมือนจะท้องเสียนะครับแหม
กลับบ้านละ
ตบหัวมันนี่ต้องสดก่อนสดไปก่อนเอาโห
นั่นไง
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ไก่
เฮ้ยทุกคนฝากลูกเมียกูด้วย
เฮ้ยไม่ตายวะฮุกแม่งเลย
ฮุกเกียอะไร กูด่า
ไม่
Tread carefully on foreign ground.
ฝากลูกเมียข้าด้วย
เออเออเอาเวลเอาเวล
ไอ้สัตว์แจกนี่ว่าฮาริโร่กูแจกมั่งกูชอบแจก
เฮ้ยไก่แจกคิวเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยวก็เจออันตีพี่หมอยัดหน้าโอ้เต็มเต็ม
สไลด์ดิไอ้เหี้ยสไลด์เออ
ไม่รีบไม่รีบปล่อยเขา
อ๋อให้เขามีความหวังเหมือนจะรอดใช่ไหม
พี่ปังออกอะไรต่ออ่ะ
รู้
ออกจากเกม
เย่ออกจากเกมเฮ้ยหนีลูก
เออกูลืมบอกไปกูถ่ายคลิปอยู่นะ
ช่วยมึงเองกูช่วยมึงเองช่วยมึงเอง
ไอ้โดนอะไรวะเนี่ย
ไก่ไงก็ชอบ
เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วมันก็ไม่ช่วยอ่ะทำยังไงดี
เลิกเล่นไปนอน
ไอ้ผิดตัว
ไลท์โอ้ยว้าวดิจิตอลไหมดิจิตอลไหมดิจิตอลไปดิจิตอลแล้วอ่ะ
เอ้ยตามมาเว้ย
โอ้ยโอ้ยมึงอันตีหลายคนเหลือเกิน
อืมโยนกูไปตายเยี่ยม
ไม่โดน
เฮ้ยไม่ได้โดนไปตายเว้ย
โอ้ยใครไล่อยู่วะคลิปคลิปไล่ใครวะ
สรุปให้ปิดคอมไปนอนแล้วใช่ไหม
อืมนอนไป
เฮ้ย
ลาก่อนไม่รอดหรอก
แล้ว
เฮ้ย
ต้องไปโดน
ไอ้ฮุกว่าวอีก
ออกนี่ดีกว่า
มองหน้ามองหน้ามองหน้า
แอนคิวมันดิ
เดี๋ยวดิรอ skill รีอยู่เนี่ย
ไปถึงไหนเขาไปถึงไหนแล้ว
มองหน้าหนีดีกว่า
To me. What have you decided then?
เย้ไปแล้วพี่แอะพี่แอะวิ่งหนีแอะสู้
Wake up. Off we march. I do as I am bidden.
โอ้ยกดวิธี
ไอ้วิ่งไม่ถึง
Cannot be a good commander.
เอา
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
Off we march.
มาแล้วกูมาช่วยอุ้ยว้าว
เอ้ยเราดิจิตอลอ่ะ
บึมไม่เป็นไรเราซ้อนกันได้ใช่ไหมหลอกหลอกหลอก
อยากได้บ้างอ่ะ
อยากได้เหรอ
ได้แล้ว
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้แค่เล่นเล่นอ่ะ
โอ้ย
สตันเลย
ทำไมเรา
เฮ้ยพี่ไนท์ไอ้สัส
ไอ้ยุ่งกับพี่ไนท์ผม
พี่ไนท์พี่ไนท์พี่ไนท์อย่าไปไหนพี่ไนท์จะไปไหน
มันน้ำหมดละ
โอ้ย
ช่วยไม่ได้
ไม่รอดหรอกนะไอ้หนู เอาใจตรงกันบางทางผมอีก
เฮ้ยกูมาช่วยแล้ว
I do as I am bidden.
นอน
Tread carefully on foreign ground.
นี่ออกมาดิจิตอลแล้วกู
เฮ้ยพี่ไนท์โยนกลับมาได้นะ
I do as
สไลด์แม่งเลย
มันกดโยนกลับมาได้ด้วยเหรอ
โยนตูมาได้ไง
อ้าว
ตอนทำได้
มองหน้า
Obey cannot be a good commander. Off we march.
โจทริก
มันกดขี้อีกแล้ว
I do as I am bidden. Off we march.
เฮ้ยปวดไม่เต็ม ทั้งมัน
He who has never learned to obey cannot be a good commander. I do as I am bidden. He who has never learned to obey cannot be a good commander. To me,
แป๊บขัดไม้คันมือ
Be a good commander.
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
ใครใครกดอันติวะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีหนังเรื่อง Warcraft เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ด้วยเหรอเนี่ย
อ้าวไม่รู้เหรอ
ปี สองพันสิบหก
เออเขามีโปรเจกต์ทำกันมาตั้งนานแล้วน้องเอ้ย
มันนานจังวะ
เฮ้ยผมแค่มากดตีเล่นๆทำไมต้องตีผมขนาดเนี้ย
เฮ้ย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 เฮียช่วยช่วยกูด้วยครับช่วยด้วยครับ
จะตายแล้วครับเนี่ย
ใครอันติว่าวะ
ผม
เบิร์น
He who has never learned to obey cannot be a good commander.
ปืมไปแล้วลาก่อนทุกคนผมจะรู้จักทุกคน
To me,
โชคดี
รอนี่บิงก่อนเถอะเดี๋ยวรู้เรื่อง
เออผมไปละโชคดี
ไปที่
โชค
ขอบฟ้าทางช้างเผือก
ตายไม่รอด
เดียวดิจิตอลพอ
What have you decided
ไป
มาไม่ถึง
ธรรมดานี่แหละ
เอ้า
อ้าวถึงถึงถึงอยู่
First, say to yourself what you would be.
ได้อยากบินไหมครับอยากบินไหมครับ
What you have to do.
ผมให้บินครับ
ดี
นั่นไง
ไปแล้ว
Impatience never commanded
พุ่งไปเลย
ดิจิตอลสัตว์เฮ้ย
เละเละ
โอ้เชเปิดกูไอ้เหี้ย
ไปแล้ว
A bold onset is half a battle.
แฮตที่
ตายแค่สองตัวพอ
Carefully on foreign ground. In this world, a man must either be the anvil
ระเบิดพลังเป็นโกโก้ครันช์
มีใครออกบิงบ้างไหมเนี่ย แม่งไม่มีใครออกบิงเลย
ไม่ได้กินก่อน
Commander.
Tread carefully on foreign ground.
บิงไม่ใช่สไตล์อะ
ทำตัวให้น่ากินทำตัวให้น่ากิน อยากกินเปล่า
Never learned to obey.
เอ้ยอยากกินเปล่าเอ้ยไม่ให้กินหรอกอ้า
อุ้ยเฮียไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
We march.
ไม่เห็นเลยกูถ่ายคลิปไปแล้วเนี่ยจริง
He who has never learned
ๆที่เอายังไง
cannot be a good commander.
กูช่วยแล้วเว้ย เอาไม่โดนนะไม่โดนนี่หว่า
แล้วพี่ฟังว่างอ่ะ
โอ้
ขอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอ้ย
กูขอแค่นี้แหละ
พี่ขี้นอนเลยดิ
ไอหมอ
ไก่นั่นไก่นี่นะไก่เฮ้ยไก่
ซุปเปอร์สโล
ไก่บวกดิบวกดิกลัวอะไรบวกดิกลัวอะไรอ่ะกลัวอะไรบวกดิบวกดิ
ทำไมไก่กูโหดจังวะ
อ้าวโหดสัตว์อ่ะ
I am bidden.
เอ้ยเอาดิเอาไปของกู
Learn to obey.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห
ไม่ตาย
ทุบเรียกทุบ
We march.
มาแล้ว
Decided then.
กลับแล้วไม่
เฮ้ยไม่ตายด้วย
ตาย
เอา
ไม่ตายด้วย
กดบอทชาไลแล้วมึงจะตายปะล่ะไอ้สัส
อัดสิทธิ์รอดแล้ว
เอาแม่งเอาซักกูงงเลย
I do as I
ฟักฟินิชชี่ yes double
He who has never learned to obey
กูไม่ได้งงธรรมดานะ กูงงสุดๆอ่ะมึงกดบอทชาไลทำไม
เฮ้ยไปไหนแล้วไปไหนมึงดิมึงไปกูก่อน
I am bidden
แล้วที่ต่อยป้อมอ่ะ
will be ours.
มันไกลไกล
ผมพูดเหมือนตัวเองไม่เคยทำเลยภูมิ
เปิดไป
เอา
ลาดนาโนอะไรวะ
สะใจ
Who has never learned to obey
แม่งรัดกูนี่ต้องรัดหน้าไม่
ไป
Tread carefully on foreign
ระเบิดพลัง
โอ้ยเอา
โอ้ยเหี้ย
อะไรหนอน
ไปกันนะ
อะไรหนอน
เฮ้ยสดเกิน
Who has never learned to obey cannot be a good
เฮ้ย
เป็นคอมโบเป็นชุดนะครับ
เยอะเยอะอะไร
อุ้ยรอดรอด
I do as I am
รอด
ไอ้เหี้ยใครทำเลยกูเนี่ย
อยากอยากรอดกูก็ให้
มานาหมด
World, a man must either be the anvil
เยดิจิตอลดิจิตอล
ดิจิตอลอะไรคุณ
เฮ้ยถึงเออ
โอ้ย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 เจ็บไอ้เหี้ย
อ๋อต่อว่าลืม
ดอมันเนี่ย
พี่ปังครับพี่ปังครับ
มีแอร์แล้ว
Either be the anvil
ระเบิดพลังคีป double kill คีป
มี double kill creep ด้วย
พวกเกมนี้
อ้าว
อุ้ยเฉียวหลัง
อ้าวเฮ้ยว้าวโอ้ยแล้วคุย
ลุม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 
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เปิด อยากกินนะดิ ไม่ให้เว้ย
ไม่กินก็ได้
อุ้ยเฮียหลบได้ ไอ้มาหลบกู
กลับแล้ว หิวหิวพอแล้ว
ไม่คิวผมหรอกรัชแหม
ที่มีคนคิวผมได้เมื่อกี้ผมกระตุกหลอกไอ้เหี้ยแทนคิวกู
อ้างอ้าง
หิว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 
ระเบิดคีป
ตูม
ใครๆก็ชอบ
ไม่ชอบอ่ะ
นี่ทำตัวน่ากินทำตัวน่ากิน ตัวน่ากินอื้อดิจิตอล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 
สวัสดี
กูไม่ช่วยนะ กูไม่ช่วยนะ
ไอ้เหี้ยใจร้ายสัตว์ไม่ช่วยอ่ะใจร้ายเกิน
เอ้ยช่วยดิ เออใจร้ายอ่ะภูมิ
ก็ทำตัวน่ากินเอ้ยมึงมาจากไหนวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่นายเดน
เจอกันเจอกันพรุ่งนี้จ้ะ
เอ้า
ไม่ไม่หวั่นไม่หวั่น
จะเอากลับไปเชี่ยตายไป
ปั๊มเออหน้า
อุตส่าห์ช่วย
เละเป็น เละเป็นอึหมู
เอือหน้าหัน
โอ้โหโอ้โห
สารต่อให้ไว้ไอ้เชี่ยไม่โดน
รู้เรื่องเลยอะ
มันนานไม่เคยพอเหรอวะ
รู้เรื่องเป็นไงแอนติกูรู้เรื่องมา
ไอแฮท
In this world, a man must either be the anvil or the hammer.
ได้ของโหดละ เรื่อง
First, say to yourself what
เฮ้ยครูครูครู
then do what you have to do. To me.
เอาส่งกูไปส่งกูไปส่งกูไป
ไป
ส่งกูไปเร็วส่งกูไปดิส่งกูไป
เอา ไม่เหลือ
ส่งกูไปเยี่ยมไม่ส่งกูไปวะ
มันมีแรลลี่ตัวตัวแท้งตัว carry ตัว sup
อ๋อ
เอาว้าว
เอ้ยใครออกมาเป็นแลนด์บิงไม่ได้
<laughs> เออออกมากันมึงไงปัง
โอ้ยโดนเผา เป็นคอมโบ
เย้ แม่งโหดสัตว์
มามามาอยากคิวอยากคิวว่าวันนี้วันนี้
กลับบ้านแล้วมานาหมด
มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวคิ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 วไก่คิวไก่
มานี่เดียว
กูจะแจกแล้ว
คอมโบเอา
อืม
เขามารับผมเองนะ
ไม่รองเท้าแล้ว
กลับแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเด็ไม่เอาเด็ไม่เอาไม่เอา
โอ้โหเป็น combo
อะไรของ
combo
ของมึงอะไรอะไรของมึงอะ
เฮ้ยโทษ
ไอ้สัตว์เยอะเยอะจัด
เขาเรียกว่า
combo เป็นชุด
ชุดจุใจ
อิ่มเลยอ่ะ จังหวะนี้
โดนแบบ เออกูสบาย กูไม่ต้องวิ่งเลย
เออแม่งโดนทุกทุกอย่างอะ
เฮ้ยผมหมดผมไปละผมจะไปสู่ฟ้าฟ้าไกลโพ้นผมไปละสู่ฟ้าฟ้าไกลโพ้น
เอ็นดิอย่างเงี้ยอันเนี้ยเอ็น
โอ้ย
Domination
ผมจะไปสู่ฟากฟ้าไกลโพ้น
เนี่ยนะไปขี้ยังทำตัวอย่างงี้อีก
เอ้าน้องใหม่วะ
โลกของกู
พี่ไนท์เอ็นพี่ไนท์พี่ไนท์จะไปไหนพี่ไนท์เอาเฮ้ยโอ้พี่ชาร์จนานชาร์จนานนิดหนึ่งตู้ดิสัตว์กูกลัวเหรอกลัวเหรอ
จริงเหรอมึงไม่กลัวจริงเหรอ
มันน้ำหมดเลยยังวะ
เอามาจากไหนวะเอาจำนันทิ้งเลย
ฆ่ากูอีกไอ้เหี้ยดิไอ้เด็กเหี้ย
เจือกว่ะเฮ้ยไหนจะเจือกดิ
เฮ้ยแทนไวจังวะ
อ้อมดิ นิดเดียวเอง
ปิ้ว
ถึงแล้ว
แนะนำให้พวกมึงเอานกไปเปิดแบบนะ
ไม่อิ่มแล้วอ่ะ
ปัง moonwalk กัน
ดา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 เฮ้ยอย่าไปอยู่ที่เดียวผมไปอยู่นี่ดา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  moonwalk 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 เว้ย
หิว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 
ไอ้นี่ปังมีหมูมีหมูย่างให้กินด้วย
ดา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 เฮ้ยขอตรงนี้ดิ
หิวไอ้สัตว์
เออ
นานที่หาย
ไปแล้วกลับ
ถอนต้นไม้กัน ดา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 
กูได้ immortal กูพอใจแล้วไอ้เหี้ยในสิ่งที่กูมี
โอ้ยเหี้ยโดนโดนวิ่ง
โอ้ยไอ้สัตว์โอ้โหช็อกแป๊บอะไรกูเร็ว
เป็นเหี้ย
กดผิดโอ้ยกดผิด
ไม่อยากจะรู้ไอ้เหี้ย
ดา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  ดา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 
รวมล่าง
รูปร่างเฮ้ยไม่พร้อมกันอะ
เฮ้ยพร้อมแล้วเฮ้ยไม่พร้อมอ่ะ
ไอ้
เฮ้ยเข้าดิเดี๋ยวเข้าดิอ๋อเราเปิดนี่เว้ยเออนั่นแหละ
แสงแสง
เอ้ยเก่งว่ะ
เพิ่มแสง
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ผม immortal อิ่มเลยไอ้เหี้ย
มันเกิดซ้อนตัวเลย